สวัสดีครับก็สวัสดีคุณผู้ชมแล้วก็สวัสดี เอฟ ซี นะครับทางช่อง YouTube หนึ่งสามห้าเจ็ด Channel นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้คุณผู้ชม ลาวพัฒนานะครับงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด งวดที่แล้วก็ต้องกราบขออภัยคุณผู้ชมนะครับงวดที่แล้วนั้นสูตรผมไปลองสูตรใหม่สูตรหนึ่งนะครับจับคู่กับสูตรเก่าซึ่งสูตรใหม่ที่ผมเอามาใช้ก็ไม่ผ่านนะครับก็ต้องกราบขออภัย อ่าแล้วก็ต้องกราบขอโทษ เอฟ ซี ที่อ่าสนับสนุนค่ากาแฟมานะครับ ก็ต้องกราบขอโทษจริงๆนะ ก็คงไม่กล้าอีกแล้วนะครับที่จะไปรบกวน รบกวน เอฟ ซี รบกวนคุณผู้ชมนะครับเพราะว่ามันหลุดมันพลาดมาผมก็ บอกตรงๆว่าละอายแก่ใจเหมือนกันนะครับแต่ถ้า งวดไหนมันเข้านะครับงวดไหนมันเข้าผมก็ดีใจด้วยซึ่งที่ผ่านมามันก็เข้าอยู่บ่อยๆนะครับคุณผู้ชมไม่ใช่ว่ามันจะหลุดไปซะเลย มีสองงวดหลังสุดมันก็ได้แค่ใกล้เคียงนะครับได้แค่ใกล้เคียง ซึ่งมันก็ไม่ผ่านให้ งวดนี้ สูตรผมกลับไปใช้สูตรเดิมสูตรเก่านะครับก็คือสูตรนี้ ที่ผมให้เข้า ในงวด ที่ออกสี่แปดนะครับให้เข้าในงวดที่ออกสี่แปดแล้วงวดที่ออกหนึ่งหกหนึ่งเก้าเนี่ยผมใช้สูตรเดิมนะครับแล้วสูตรนี้มันไม่ผ่าน พองวดที่ออก ห้าห้าหนึ่งสี่ผมเปลี่ยนสูตรเอาสูตรนี้ไว้นะครับแล้วก็ผมมาเปลี่ยนสูตร เอาสูตรนี้ออก เอาสูตรใหม่เข้ามาซึ่งสูตรใหม่มันก็ไม่ผ่านนะครับมันไม่ผ่านให้แต่ว่าสูตรนี้กลับมาเดินต่อก็คือชุดที่ออกหนึ่งสี่สี่หนึ่ง วันนี้ผมก็เลยกลับมาใช้สูตรนี้สูตรเดิมนะครับนะ มาลุ้นกันดูว่างวดนี้จะเป็นยังไงนะครับซึ่งถ้าว่ากันตามสถิติแล้วสูตรเนี้ย ถ้านับกันตาม ตามสถิติของสูตรมันก็มีแค่งวดนี้เท่านั้นนะครับที่มันหลุดนะ งวดนี้เท่านั้นงวดที่แล้วผมก็ลังเลอยู่ว่าจะใช้สูตรนี้สูตรเดิมหรือจะ ยังไง ผมก็ตัดสินใจสุดท้ายไปเปลี่ยนสูตรซะนะครับ ไม่งั้น คุณผู้ชมก็ได้เฮแล้วเพราะว่าเลขเด่นผมให้หนึ่งกับสามให้ให้เด่นที่หนึ่งกับสามนะครับสำหรับเลขเด่น ซึ่งคิดว่าคู่ชุดมันน่าจะยังอยู่นะ อ่ะตัดสินใจพลาดก็ไม่เป็นไรนะครับก็ต้องกราบขออภัยคุณผู้ชมวันนี้มาเอาชุดนี้เดินต่อ ใช้หลักแสนหลักร้อยหลักสิบบวกหนึ่งหลักสิบบนสองครั้งบวกหลักหน่วยบนบวกแปดนะครับ ถ้าดูกันตามสถิติแล้ว มันจะมาบนมากกว่ามาล่างนะครับมันจะมี หนึ่งเก้าหนึ่งที่เข้าล่าง สี่แปดเข้าล่างนะครับแล้วก็หนึ่งสามเข้าล่าง จะเข้าล่างอยู่ประมาณ สามสี่ งวด งวดนี้ผมก็ ยังชอบที่ เลขบนอยู่นะ ยังชอบที่เลขบนอยู่ และตัวเลขที่ผมเอา จับคู่นะครับจับคู่แล้วจะมีสามสี่ สามหก สามแปด สี่สี่ สี่หก สี่แปด อ่า ห้าสี่ ห้าหก ห้าแปด ถ้าเอาสูตรเลขเด่นตัดนะครับสูตรเลขเด่นตัดเนี่ยมันจะตัด อ่า สามสี่ สี่สี่ ห้าสี่ ห้าหก สี่หก สามหกแล้วก็สามแปดเนี่ยโดนตัด ส่วนสี่แปดกับห้าแปดไม่โดนตัดนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูสูตรสักนิดหนึ่ง สูตรที่ผมเอาใช้ตัด ซึ่งก็คือสูตรสองตัวนี้สูตรหนึ่งนะครับงวดนี้ได้หกกับแปด ใช้หลักสิบบนสองครั้งหลักหน่วยบน งวดที่แล้วนั้นผม เอ่อ ให้เลขเด่นไปก็คือ สามกับหนึ่งนะครับผมเน้นไปที่เลขสามแต่สามมันไม่มามันมาแค่ตัวรอง ตัวที่ผมไม่ชอบ นะครับ <laughs> ก็คือเลขหนึ่ง เพราะว่าสูตรมันชนที่เลขสาม งวดนี้สูตรนี้จะเป็นหกกับแปดนะครับ แล้วก็สูตรชุดนี้สูตรหนึ่งงวดนี้สี่ห้าหกนะครับสี่ห้าหกงวดที่แล้วสามสี่ห้า สามสี่ห้าก็มานะครับ แล้วก็สูตรนี้สูตรหนึ่งที่ผมใช้ตัดวิธีคำนวณก็ตามนี้นะครับ หกแปดศูนย์สี่ แล้วก็สูตรนี้สูตรหนึ่ง แสนหมื่นบวกสองงวดที่แล้วสามสี่ห้าหกงวดนี้เจ็ดแปดเก้าศูนย์ แล้วก็สูตรสามตัว หลักร้อยสองครั้งหลักหน่วยบนงวดที่แล้วหนึ่งห้าเจ็ดนะครับก็มาทั้งบนทั้งล่างงวดนี้สี่แปดศูนย์ แล้วก็สูตรนี้สูตรหนึ่งซึ่งไปชนกับ ชนกันกับตัวนี้นะครับสี่หกแปด ก็คือใช้หลักพันสองครั้ง บวกหลักหน่วยบนงวดที่แล้วหนึ่งสามห้า แล้วก็สูตรนี้ผมปรับเป็น ใช้หลักหน่วยบนบวกแปดนะครับเพราะปกติผมจะใช้หลักหน่วยบนอย่างเดียว ก็ลองปรับหลักหน่วยบนบวกแปด สอง สี่ หก แปด งวดที่ผ่านมาเข้าที่เลขหนึ่งก็จะประมาณนี้นะครับส่วนเลขเด่น เลขเด่นถ้าคุณผู้ชมชอบสูตรสองตัว สูตรสองตัวนี้นะครับ เด่นที่หกกับแปด ถ้าเอาสูตรตามลักษณะที่ผมเคยทำให้คุณผู้ชมได้ดู แต่ว่างวดที่แล้วนั้นมันเด่นที่เลขสามนะครับตัวรองมันจะเป็นหนึ่งกับห้านะครับอันนี้คืองวดงวดก่อนหน้านี้นะ ที่ผมยังไม่ได้ปรับสูตรมันจะเด่นที่สามรองหนึ่งกับห้าซึ่งมันก็มันมาตัวรองทั้งสองตัวนะครับก็คือหนึ่งกับห้า แต่งวดนี้ผมลองปรับสูตรดูนะครับเอาสูตรที่มันไม่มาออก งวดนี้มันจะได้เด่นที่แปดกับสี่ ซึ่งผมก็ยังชอบสูตรนี้อยู่ แต่ถ้ามองแบบลักษณะเนี้ยมันก็จะมี มีแปดนี่แหละที่โดดเด่นนะครับ แม้แต่สูตรเนี้ยที่ผมชอบอีกสูตรหนึ่ง สูตรสามตัวเนี้ย สูตรสามตัวเนี้ย มีสูตรนี้สูตรหนึ่งที่ผมชอบนะครับสี่แปดศูนย์ ผมว่าโอกาส โอกาสที่แปดจะมานี่น่าจะมีภาษีดีกว่าผมจัดชุดเน้นชุดเต็งชุดรองให้นะครับแล้วก็ตัดออกแล้วก็ไปดึงจากสูตรเลขเด่นนี้มาอยู่สองชุด ผมให้เด่นแปดกับสี่ตัวรองก็คือสี่แปด ห้าแปด กลับด้วยนะครับแล้วก็ตัวกันจะมีสี่หก สามแปดแล้วก็ผมดึงเก้าแปดมาชุดหนึ่ง ตัวรอง อ่าตัวกันนะครับจะเป็นประมาณนี้ แล้วก็ชุดสามตัวถ้ามาบนนะครับก็จะเลขหน้าตามก็จะมีสามชุดหน้านี้แหละที่หน้าตาม ผมชอบแปดนะครับใครชอบสี่ว่าที่สี่ใครชอบแปดว่าที่แปด อย่างงวดที่แล้วนะ ผมก็บอกคุณผู้ชมอยู่ว่าระวังให้ระวังเบิ้ลนะครับเพราะว่าผมมองดูแล้วเนี่ยที่ผมบอกคุณผู้ชมนะว่ามันออก หก หนึ่งเก้า ซึ่งมันมาตรงกับงวดเนี้ยงวดวันที่แปดเนี่ยหกหนึ่งเก้านะครับ แล้วก็งวดวันที่สิบเนี่ยมันออกหนึ่งหนึ่งห้าห้านะ ซึ่งมันก็มาเบิ้ลจริงๆนะครับ มาเบิ้ลจริงๆแล้วหนึ่งก็ยังติดด้วยนะ แต่ว่ามันเป็นห้าห้าหนึ่งสี่แค่นั้นเองแต่สูตรสูตรของผมเลขของผมมันไม่มีห้าห้านะครับ มวลรวมแล้วมันไม่มีห้าห้า อ่ะมาลุ้นกันดูคุณผู้ชมงวดนี้จะเป็นยังไงนะครับถ้าชอบถ้าถูกใจก็ลองตามดูนะครับผม อ่าสุดท้ายผมฝากคำเตือนนิดนึงนะครับ ข้อมูลนี้เป็นแค่การคำนวณหาตัวเลขล่วงหน้าเท่านั้นใช้ดุลพินิจของท่านในการรับชมห้ามนำไปเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทสนับสนุนเฉพาะเลขรางวัลที่รัฐบาลออกให้เท่านั้นนะครับ พรุ่งนี้สองทุ่มครึ่งก็ขอให้โชคดีมีเงินใช้กันทุกๆคนนะครับลุ้นกันสองหวย รัฐบาลไทยแล้วก็รัฐบาลลาวนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ